สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AnnII N' Bell ครับ รีวิวเกม รีวิวใจชอบไหมถามใจดู EP สิบห้าขีด อ่า ซีซั่นหนึ่งขีดสิบสามครับ ก็ จริงๆแล้วว่าเราพลาดวันจบซีซั่นไปนะครับ เนื่องจากผมต้องเดินทางจากขอนแก่นไปต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็อันนี้จะมันจะเป็นช่วงคำนวณสุดท้ายนะครับ ซึ่งภารกิจสุดท้ายที่เราต้องทำคืออันนี้ จบซีซั่นนะ ซึ่งเนี่ยครับ หนึ่งคือเนื่องจากเราอ่ะเริ่มช้ากว่าชาวบ้าน อันเนี้ยคือซีรีส์สุดท้ายที่เราต้องเก็บ ทีเนี้ยผมอ่ะกำลังสงสัยอยู่ว่ามันเหลืออยู่สี่วันใช่ไหมคำนวณเสร็จอ่ะ มันก็น่าจะ อาจจะทันหรืออาจจะไม่ทันนะ วิมีขุด ขอขุดแป๊บ คือด้วยความที่เนี่ยนะครับ เนี่ย ผมยังอัพอันนี้อยู่นะ ผมยังอัพอยู่ แต่ว่าตอนนี้ของมันไม่พอนะ เนี่ยครับ โปรตีน ผมคิดว่าผมจะได้อัพอันนี้แหละ โปรตีนเนี่ยนะ ก็คือครบ ครบสามพันหนึ่ง เอ้ย ครบสามล้านหนึ่งอะภายในวันนี้แหละ คิดว่านะ แต่ว่าไอ้เวลสามสิบที่มันตันเนี่ย ผมไม่มั่นใจจริงๆว่ามันจะได้เมื่อไหร่นะ แต่คิดว่าน่าจะนี่แหละ นี่แหละ นี่แหละ นะครับ ก็เมื่อวานกิจ เอ่อ เมื่อวานกิจซากเนาะ เราก็ได้อัพอันนี้ไปนะครับ แล้วก็ใช้เร่งเบรกนิดหน่อย จริงๆยังไม่หมดหรอก แต่ว่ามันถึงเจ็ดล้านแล้ว เราก็มีความรู้สึกว่า รอบนี้อาจจะแพ้อีกอะนะ เดี๋ยวนะ เนี่ยครับ มันก็มาหาโหดกันโพด เนี่ย เดี๋ยวนะ วิจัยฐานทัพ เนี่ยครับ ดู นำไป สี่สิบหกล้านเนี่ย เนี่ย เห็นปะ มันก็โหดโพด ก็เลยโอเค เอาแค่ถึง เอ่อ ขั้นสุดก็พอนะครับ แล้วก็วันนี้ อ่ะ เดี๋ยวพาไปขึ้นรถไฟอีกรอบ รถไฟมาพอดี ขึ้นอันไหนดีวะ อืม อืม เอาอันนี้แล้วกัน เพราะว่ามันมีเหรียญเนี้ยนะครับ เหรียญพันธมิตรนะ เราอยากได้เหรียญพันธมิตรอยู่พอดีนะ ด้านนี้แล้วกัน โอเค แต่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นอีกเรื่องหนึ่งนะ เออ มันได้ต่อแถวอะ แต่ได้ขึ้นไม่ ไม่ไม่รู้นะ เดี๋ยวเขาจะต้องไปสุ่มอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ก็ จริงๆแล้ววันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ กิจเหมือนเดิมเลยครับ อันเนี้ยมันผมคิดว่ามันน่าจะเป็นช่วงอาทิตย์พักรบ ก่อนที่มันจะขึ้นไป อ่า ซีซั่นสองนะครับ ช่วงนี้เขาก็ส่งกันอยู่ว่า เออ ซีซั่นสองประมาณไหนนะ อืม ก็เนี่ยครับ หน้าซีซั่นยังเป็นหน้าเปล่าอยู่นะ เนี่ย มันยังเป็นหน้าเปล่าอยู่นะครับ ก็จะมีแค่อันนี้แหละนะ แล้วก็แบ่งกลุ่มอันนี้น่าจะเสร็จแล้ว อันนี้น่าจะเป็น ผมไม่ชัวร์ว่าคืออะไร น่าจะเป็นย้ายเซิร์ฟมั้ง เนี่ย เนี่ย มันจะมีหลังเปิดย้ายกิจกรรม ข้ามซีซั่นเนี่ย อันเนี้ย อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าคืออะไร แต่ถ้าถามว่าจะให้ย้ายก็คงไม่ย้ายหรอก อ้าว เราลืมขุด อ้าว ลืม <laughs> โอเค ไม่เป็นไร มัน มันไปแล้ว มันไปแล้ว อะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้เขาปิดนะ เขาปิดเขาน่าจะอันเนี้ยครับ รวบรวมให้มันครบ มันได้กล่องเนี่ย แต่ถามว่ากล่องคุ้มไหม ไม่ค่อยคุ้มนะ เออ ซึ่งแบบ ไม่ค่อยคุ้มอ่ะ เราก็จะไม่เล่นกันนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก อ๋อ เดี๋ยวนะ เปิดกล่องครับ ไปสะสมกล่องมา เดี๋ยวมันเล่นต่อได้ไหมวะ อ๋อ อันนี้สุดแหละ มา กล่องนะครับ ก็ที่ไม่ได้เข้าหลายวันก็สะสมกล่องไปเรื่อยไปเปื่อยนี่แหละ จริงๆมันก็เข้าอะ แต่ไม่ได้เข้าบ่อย แล้วก็แบบไม่ได้มีเวลาให้อัดคลิปนะครับ แบบเข้าแบบแวบๆจริงๆอะนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องนะครับ อ่า กล่องทอง สิบหก อันได้อะไรบ้างนะครับ จิ้มเลยแล้วกันเนาะ จิ้ม เอ้ยได้เร่งครับ อืม ได้เร่งมาสิบชั่วโมง โอเค อ่ะ กล่องม่วงนะครับ กล่องสายฟ้าม่วง ยี่สิบสี่อันนะครับ จิ้ม เอ้ย เตือนใจ อันนี้กล่องสุ่มลึกลับครับ อ่ะ ห้าสิบห้ากล่องนะครับ โอเค อันนี้ได้ ซับ ได้ซับ ได้ซับ ได้เหรียญลูกโลดมาสี่สิบอัน อ่า <coughs> ได้เพชรมาร้อยหนึ่ง ได้เหรียญ skill สามร้อย ได้เร่งมานิดหน่อยนะครับ อ่า ได้ใบสุ่มซะเยอะเลยนะครับ โอเค อ่ะ แล้วก็ <coughs> กล่องอันนี้นะครับ เราสะสมไป หนึ่งพันสี่สิบสอง กล่องนะครับ เปิดทีเดียวทั้งหมดนะ ได้อะไรบ้างวะเนี่ย อ๋อ ได้กล่องซับแปดร้อย ได้เพชรพันสาม เอ้ย โทษ ร้อยสามสิบ ได้กล่องม่วงนะครับ แล้วก็ได้เลข ได้เลข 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 นะครับ อืม ใบสัญญาซื้อขาย อันนี้เป็นใบสุ่มรถอะ อืม แล้วก็กล่องโดน อ่า ใบสุ่มผู้รอดชีวิตนะครับ แล้วก็ได้ส่วนมาสี่ส่วนนะ ก็ยังเกลือเหมือนเดิมนะครับ อ่า แล้วก็ได้เพชรห้าสิบอีกหนึ่งนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ พันกล่อง อะไรวะเนี่ย โอเค อันนี้ดีหน่อยครับ เมื่อกี้เราเปิดกล่องสายฟ้าที่เป็นกล่องสีฟ้านะครับ <coughs> ได้เร่งมาก็ประมาณสองชั่วโมงกว่าครับ แล้วก็นี่ ได้ส่วนทองยี่สิบส่วน แล้วก็ได้เหรียญ skill นะครับ ได้เพชรสี่สิบอัน แล้วก็ได้อันนี้มาอีกหนึ่งอันครับ ไม่มั่นใจว่าครบหรือยัง โอเค มันมีกล่องเมสันนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดกล่องเมสันกันด้วยนะครับ อ่า ได้เมสันมาแค่แปดเองนะ <coughs> ได้เหรียญ skill มา สองพันห้าสิบคูณสามสิบหก ประมาณ สามพัน กว่านะครับ แล้วก็ได้เร่งได้เร่งได้เร่ง อ้าว แล้วก็เหลือ skill อันนี้นิดนึงนะครับ ก็ได้อยู่ โอเค ห้ากล่องที่เป็น เอ่อ ของตกแต่งสีฟ้านะครับ เดี๋ยวจะเปิดหมดเลยนะครับ เอ้ย ของตกแต่งสีม่วง สีม่วง ใช่ โอเค ได้แล้วสามอันนะครับ <coughs> ไหนดูซิรวบรวมอะไรบ้างของตกแต่ง ของตกแต่งอันนี้ยังไม่ครบเลยครับ โอเค อันนี้อัพได้เดียบได้ อัพได้แล้วก็จะอัพ เนี่ยครับ อันนี้สามารถอัพได้เรื่อยๆนะ มันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแบบกระดึ๊บ แล้วก็ อันนี้อะไร อ๋อ รถส่งไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะ ไม่ใช่ของเช้านี้นะ ของเมื่อคืน อะไร พี่ขุดอีกเหรอ อ๋อ เขาส่งรถกัน โอเค มีอะไรอีก วันนี้น่าจะไม่ค่อยมีอะไรแล้วครับ อืม ก็วันนี้กิจนะครับ อ่า วิจัยเนาะ กิจวิจัยก็เนี่ยนะครับ ใช้สปีดวิจัย เพิ่มพลังวิจัย แล้วก็ใช้เหรียญลูกโลด แล้วก็ อ่า ทำเรดาร์นะครับ แล้วก็เปิดกล่องโดรน อ้อ เดี๋ยวเปิดกล่องโดรนก็ได้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ขุด ขุดก่อนนะ แสดงว่าวันนี้คนอยู่เยอะอยู่นะเนี่ย ไหนเราเปิดกล่องโดรน อันนี้ไม่ใช่กล่องโดรนนะ อันนี้กล่องธรรมดา โอเค สิบหก เปิดมาเลยครับ นี่ ขึ้นมาแล้ว แล้วก็อีกอันหนึ่ง แล้วก็อีกร้อยหนึ่ง นี่ เปิดหมดแล้ว แอบอดคอลเลคชันสะสมหน่อยดีกว่า เนี่ยนะครับ ป้าย สตาร์ลีกทองคำเจ็ดวัน ซิลเวอร์ลีกสามสิบวัน สามสิบวันเนี่ย เห็นปะ นี่ ป้ายชนะท้าดวลทำพันธมิตรเจ็ดอัน เจ็ดวัน เนี่ย ไม่ใช้นะ อีพวกป้ายเนี่ย แล้วก็ไอเนี่ย เนี่ย สามวันเจ็ดวัน ไม่ใช้ มัน มันไม่ต้องใช้งาน คือด้วยความที่เราอ่ะ คือด้วยเวลาจำกัดมันน้อยเกินไป แล้วก็ยังไม่ถึงเวลาที่เราต้องใช้ อย่างจริงๆเวลาที่เราต้องใช้มันคือ อะไรนะ อย่างเช่นไปเล่นทะเลทรายอะไรอย่างเงี้ยครับ เราเปิดก่อนเข้าทะเลทรายก็ได้ เพราะว่าวันเสาร์เราจะได้ใช้ด้วย แต่ว่าวันเสาร์อะไม่ค่อยว่างเลยครับ โอเค ติดแหละ คิดว่า ป๊าด คนแรกได้เว้ย นี่ ติดแหละ ติดแหละ ได้เร่งมานะครับ ห้าสิบ ช่วงนี้ก็เป็นประกาศภารกิจกิลทั่วไปนะครับ ไม่ได้มีอะไร แล้วก็ อันเนี้ยเนี่ย เจ็ดแสนเนี่ย เฉพาะที่เปิดไอ้นี่นะ เพราะว่าผมยังไม่ได้เล่นอย่างอื่นเลยนะครับ เรดาร์ก็ยังไม่ได้เปิด อ่ะ เนี่ย อย่างเรดาร์เนาะ ก็ กินก็ได้เนี่ย โอเค หมดและ energy เรา ยังไม่ได้ทำ quest หมดเลย เมล ต้องไปเปิดเพิ่มนะครับเนี่ย โอเคเรามีอยู่แหละ ใช้หมดนี่แหละ เชี่ย ใช้ไปไหมนะ โอเค มีน้องส่งประสานงานวิจัยมาให้นะครับ นี่ อันนี้นะครับ นี่ มันจะเป็นช่วยสปีดวิจัยให้เรานะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ อยู่ๆน้องก็ให้มาเราก็ต้องใช้แหละ เดี๋ยวนะ ขอดูก่อน นี่ อันนี้หนึ่งวันนะครับ จริงๆก็จะเก็บไว้ใช้ช่วง อันนี้แหละ อันนี้มันก้าวหน้าฮีโร่ ก้าวหน้าฮีโร่
เราจะไม่ยอมแพ้ แม้แต่นิดเดียว
ก้าวหน้าฮีโร่ช่วงนี้ผมก็จะเป็นอัพเบลตัวนี้แหละนะ อืม เดี๋ยวถ้า
ไม่เป็นไร ฉันอยู่นี่แล้ว
เดี๋ยววิลเลียมขึ้นสี่ดาวแล้วอะ ผมจะเอาแทน แต่ผมยังคิดอยู่ว่า สี่ดาวหรอวะ สักสามดาวกว่าก็เอาขึ้นแทนได้แล้วมั้ง เอาของโมนิก้ามาใส่ตัววิลเลียมนะครับ แล้วก็เอาขึ้นแทนโมนิก้านะ อืม เดี๋ยวเก็บไปนี่ก่อน พรุ่งนี้มันมีกิจไอ้เนี่ยเนาะ มีกิจ ผมก็จะเก็บไปใช้ก่อนนะครับไหนดูดิ ได้ตีบอสเวลแล้ว โอ้โห ร้อยหกสิบ ถ้าร้อยหกสิบพอเก็บไว้ตีแล้วกัน แรงโพด ยังไม่หมดอ่ะเนี่ย สงสัยได้เปิดเพิ่ม เดี๋ยวนะ ขอเปลี่ยนไอ้นี่ก่อน สามสิบเจ็ด อ๋อ มันได้สุดแค่สามสิบเจ็ดเว้ย มีขุดสามอันน่ะ อืม แล้วก็มีตีบอสซอมบี้อีกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรื้อแผนที่ดูบอสซอมบี้ก่อนนะ วันนี้คลิปอาจจะยาวนิดนึงนะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบกว่านาทีนะ เอ๊ะ โอ้ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยห้าสิบ แต่ร้อยห้าสิบเมื่อกี้หยุดนิ่งนะ น่าจะโดนตีอยู่ ร้อยเก้าเว้ย บ้าบอ ร้อยเจ็ด ร้อยแปด เขาน่าจะตีกันไปหมดแล้วหรือเปล่า โอ้ย ร้อยแปดว่ะเด้ ร้อยแปด ร้อยเจ็ด ร้อยเก้า ร้อยเก้า ร้อยแปด ร้อยเจ็ด ร้อยห้า ร้อยห้า น่าจะต่ำสุดนะตอนเนี้ย มีคนตีอยู่ไหมนะ อืม ช่วงนี้มันมีไอ้นี่แฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยตีแล้วกัน ขุดแป๊บ มันจะต้องรอรีนะคะ ประมาณบ่ายโมงอะ่ะ มันจะมีซอมบี้ตัวแบบเลเวลไม่สูงมากมานะ แล้วเดี๋ยวผมค่อยตีตอนนั้นอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนสถานการณ์ตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับ รอจบซีซั่นแล้วก็ quest ใหม่รีขึ้นมานะครับ ส่วนเวลาปัจจุบันก็เนี่ยครับ เราก็มี วี เอส ให้เล่นนะครับ ก็คือท้าดวลกริวนะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ อืม แล้วก็มี น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับที่อัปเดตวันนี้นะ ก็กล่องก็เปิดมาแล้วนะครับอ่ามีอีกห้ากล่องอาจิม อันนี้ ได้แต่อะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนจะพาไปดูอะไรนะครับ ก็ อยากให้พาไปดูอะไรไปชมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ